สวัสดีค่ะ เซลล์ฟองเบียร์นะคะ วันนี้ฟองเบียร์จะพาชมรถนะคะ เป็นรุ่น Ativ สีขาวมุก เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาแบบสวยงาม ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันเป็นรถ ecocar นะคะ ไฟหน้าออกแบบสวยงามนะคะ ดูมีมิติ แล้วก็เป็นไฟหน้าแบบ LED มองเห็นเส้นทางในเวลากลางคืนได้ชัดเจนมากกว่าเดิมค่ะล้อแม็กขอบ 16 เป็นแบบ two-tone แล้วก็มีกระจกมุมอับสามารถเตือนเวลาที่รถออกนอกเลนนะคะทำให้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืนนะคะ เดี๋ยวฟองเบียร์พาชมรถรอบๆนะคะ ด้านข้างรถแล้วก็ไปชมที่ท้ายรถนะคะ ตัวนี้ท้ายรถไฟจะออกแบบมาแบบสวยงาม มองเห็นชัดเจนเป็นแบบ LED นะคะ รุ่นนี้จะมีกล้องถอยหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ด้านหลังเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็เวลาเราถอยได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ รถรุ่นนี้เป็นรถที่หายากมากนะคะ แต่ฟองเบียร์หาได้ ขอให้ลูกค้าทักมาที่โตโยต้าสุวรรณภูมินะคะ ฟองเบียร์พาชมภายในรถนะคะ เริ่มต้นจาก push start นะคะ ตัวนี้ใช้งานง่าย ทุกครั้งที่เราจะกด push start เราต้องเหยียบเบรกนะคะ พอเหยียบเบรกเรากด push start ปุ๊บระบบจะทำงาน เครื่องยนต์ก็จะทำงาน เราสามารถที่จะเห็นหน้าจอได้จากทางนี้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีระบบเบรกโฮแล้วก็ระบบเบรกมือแบบไฟฟ้าเบรกให้อัตโนมัตินะคะ แต่พอเราจะขับเราก็ต้องกดปุ่มตรงนี้ลงไป ก็ใช้งานได้เลยค่ะ ภายในสวยแบบเวอร์วังมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้เลย ราคาเริ่มต้นที่ 500,000 กว่าบาท ตัวท็อปสุดอยู่ที่ 600,000 กว่า แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นเบาะหนังตัดด้วยผ้าทำให้ระบายความร้อนได้ดี เพิ่มความสวยงามด้วยการตัดด้วยแถบสีเทานะคะ ดูน่านั่งมากเลยค่ะ แล้วที่พลาดไม่ได้ในวันนี้นะคะ ขอฝากโปรโมชั่นสำหรับพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนทำงานเกิน 2 ปีขึ้นไป สามารถดาวน์ศูนย์ได้ ดาวน์10 ดาวน์15 โดยไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้า Toyota ประวัติดี สามารถดาวน์ศูนย์ดาวน์5ดาวน์15 โดยไม่ต้องใช้คนค้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับ Ativ นะคะ ตอนนี้หน้าตารางดอกเบี้ยคือถูกอยู่แล้ว เราช่วยให้ดอกเบี้ยถูกลงไปอีกได้ โดยที่ลูกค้าเก่า ลูกค้าทำงานเกิน 2 ปี ลดจากหน้าตารางเดิมไป 0.15 แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนเดินธนาคารบัญชีผ่านธนาคารกรุงเทพลดไปอีก 0.10 เลยค่ะ พิเศษแล้วพิเศษอีกสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ